อันนี้วัดตโนดวัดเก่าแก่ของอำเภอนครหลวง
อือฮึ
ทางที่เราเห็นด้านตรงนั้นเป็นโรงเรียนประถม โรงเรียนวัดตโนด
อ๋อ
ประชารักษ์เวชสถิตวิทยา
อันนี้วัด ตโน
อันนี้วัดตโนดนครหลวงค่ะ
วัดตโนดนครหลวง่
ใช นี่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสมารดน้ำต้นไม้ พระที่นี่จะเป็นพระพัฒนา
พี่พิมพ์พามา
ใช่เรามาแสวงบุญกันวันนี้ เราจะจอดตรงไหนได้ที่ไม่ขวางชาวบ้านชาวเมืองเขา
อุ้ยนุ่นเขากำลังทำกันอยู่ทางนู้นนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาทำกันอยู่ชายหน้า
กวนข้าวทิพย์
ถ้าเราจะจอด
นี่คนนี้พี่พิมพ์พามา <laughs> พามาทำบุญ ที่นครหลวงวัดตโนด อ๋อก็คือ ตีระนาดใช่ไหม
ใช่เขามีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
มีนักเรียนมาตีระนาดกัน
นี่โรงเรียนประถม
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูเขากวนก่อนแล้วค่อยมา
จ้ะจ้ะ หูวัดเก่ามากเลยอ่ะ มีเรือโบราณด้วยอ่ะอุ้ยขนลุกพี่พิมพ์ขนลุกอ่ะ พี่พิมพ์ดูดิ อุ้ยขนลุกอ่ะ
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
อ้าว
ไม่ได้มาหรอก
ไม่น่าจะมาเห็นว่า
สวัสดีค่ะ
มีน้องที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกันเขาไม่เคยเห็นพิธีกวนข้าวทิพย์ บ้านเกิดเขาไม่ใช่คนอยุธยาเนาะลุงเนาะ ก็เลยตามมาดูเห็นพี่ตีบอกลงกระทะแล้วเดี๋ยวพาไปดู
<laughs>
คือเรื่องนี้เขาลงกันแล้วเขาต้องกวน อะไร กวนเครื่องไอ้ กะทิกับ
น้ำตาล
น้ำตาลนี่ก่อน
จ้ะ
แล้วทีนี้ก่อนจะเอาของลงเนี่ยพระจะต้องลงมาสวด
พิธีอีกยาว
อ๋อ
แล้วก็มีอะไรนาง พรหมอะไรสาวพรหมจารีมา
สาวพรหมจรรย์
อืม
แต่งชุดขาวมาแล้วก็ เพราะว่าอันนี้เป็นของทิพย์
จ้ะ
เพราะว่าก่อนที่จะเอาลงนั้นพระจะต้องสวดชัยมงคลคาถาแล้วก็ ทำน้ำมนต์เอาไปลงด้วย
โอ้สาธุค่ะ ไม่เคยเห็นเลย
ลุงไปอยู่สุพรรณ36 ปี ไปบอกว่ากวนข้าวทิพย์เนี่ยเขาไม่รู้จัก เพราะเขาไม่มีแต่ถ้าหากว่าจะมีกวนข้าวทิพย์นี่เขาโอ้โหต้องทำพิธีใหญ่โตต้องไปเอาพิธีกรไป
อา
พอดีใช่มาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอาไปทำอะไรมาเนี่ย อันนี้น้องในหมู่บ้านตามมาเลย
หอมมากเลยอ่ะ นี่หอมอ่ะ ที่พิธีกวนข้าวทิพย์สวัสดีค่ะ
มาอา เฮ้ย เนี่ยวางไว้อะวางไว้ไม่ดูว่าคนจะเดินนะอาเนาะใช่ไหม
พิธีกวนข้าวทิพย์อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือวางไว้ทำไมไม่ดูว่าคนจะเดิน
สวัสดีค่ะ หอมมากเลย
ปรับปรุงหน้างวดหน้าวางไว้ใหม่
แม่อาเธอโดนจัด
เออเมื่อกี้เห็นตัวแล้ว
อาเธอ
สักหน่อยไหม
อาเธอคนดีๆนะเดี๋ยวไม่ก้นนะ ช่วงเปลี่ยนคนจะไม่คนนะเจ๊
รอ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  โอ้ยช่วยไม่ได้อ่ะ
พี่พิมพ์กวน
เออ น้องก็จะทนอ่ะ ต้องแบบ
กวนข้าวทิพย์
เลยใช่ป่ะ สักหน่อยไหมตัวเอง
หอมมากหอมมากเลยอ่ะ
เลยไหม โอ้ยวัดเนี้ยอร่อยโฆษณาได้เลย
ได้ค่ะ อันนี้ใส่ทุเรียนด้วยไหมคะ
ใส่
โอ้หอม
ใส่ทุกอย่าง
หอมทุเรียนหอมแบบ น้ำตาล
วันจะเป็นลมแล้วมีสติทุเรียน
อืม
เจออาแล้วว่าเอ๊ะทำไมอาหน้าแดงๆวะ
ไปหาหมอมาแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 มี7เตา
สายชนมาสายชนมาเถอะ
เออใช่
ชน นี่ไงมันดำขึ้นมาเรื่อยๆนี่มันไหม้หรือเปล่าแต่เราก็ไม่แน่
เดี๋ยวไม่
ด้วยนะ
ไม่เคย ครั้งแรก
ลงไปกวนอยู่กับป้าอะไร
ก็คือไม่ต้องหยุดไม่ต้องเคี่ยวไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
การใช้เวลากวนข้าวทิพย์ใช้เวลานานมากเลยค่ะ จนกว่าจะเหนียวจะข้นนะคะ อย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นในการ กวนข้าวทิพย์อาจจะเป็นครึ่งวันค่อนวันไปเลยค่ะ การกวนข้าวทิพย์นะคะจะกวนก่อนวันวิสาขบูชา หลังจากนั้นจะมีพิธีสวด มนต์คาถา นั่นก็คือต้องเอาเด็กพรหมจรรย์นะคะ
อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอาของอย่างอื่นลงใช่ไหม
ใช่ก็จะเป็นถั่ว
อือฮึ
ข้าวตอกข้าวเม่า คือกวนจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆที่นี่เขาจะปั้นนะปั้นใส่ถุงใส่กล่องเนี่ยเด็กๆเนี่ยพอแรงงานทั้งหลายแหละปั้นแล้วพิธีของเขาอะคือของ
อ๋อ อืม
ที่กวนเนี่ยใช้กะเอา
ก็นี่ไงถ้าเอาเสื้อแขนยาวมามันก็ไม่ได้
ใส่ถุงมือไม่ได้มันกระเด็น
คนไม่ให้มันติดหม้อใช่ไหม
อ่าใช่คนแล้วต้องกด
อืม แล้วทีนี้เราก็จะเอาลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ
มาก
อ๋อ อืม
โอ้โหกระเด็น
ระวังนะ ควรแมลง
อืม
มีใครกล้าทำไหมล่ะแก๊ส
พี่ตี
อืม
จ้าสวัสดีจ้ะตีมึงเบาแก๊สได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ที่มึงเริ่มแก๊สติดท้องไปแล้ว
มันไม่ได้เลี้ยงตลอดไงพี่ตี
ที่ไหนยังมาเลยบุญเลี้ยงเนี่ย แม่ ก็จะหาผัวเลี้ยงอยู่เนี่ย
เนี่ยที่เป็นเนี่ยอ๋องา
ถั่วงา
ขาวนะ
ข้าว
อืม
ขาวบุญเลี้ยง
ตอก
อืม
จ้ะบุญเขาเลี้ยง
ถั่ว งาข้าวตอกน้ำตาล
แล้วคราวนี้ใส่สารพัดอะขนมทุเรียน
เมนูเขาก็ทะเล เปลี่ยนเป็นอะไร
คือมีอะไรใครทำบุญมาแล้วก็ใส่ไปเลย
น้ำผึ้ง ได้หมดใส่ได้หมด
อ๋อ
ขอหน่อยนะขอหน่อย ตอนนี้ให้ผู้หญิงก็ไปตอนลงเครื่องหนูเอา
กดยังกด ที่นี่เขาจะแม่นในเรื่องการกะของเดี๋ยวพรุ่งนี้ชิมได้
กะของใส่โดยที่แบบว่าไม่ต้องชั่ง
อ่ะ ไม่ ใช่ไม่ต้องชั่งแล้วก็คือแบบเขาไม่ได้ชิมนะเขาชิมไม่ได้เขาถือว่าเป็นบาปก็จะไม่กินก่อนพระ แล้วเด็กคนนี้ก็จะปั้นปั้นปั้นช่วยกันกว่าจะเสร็จพอคนที่ทำในพิธีอันเนี้ย ปั้นเสร็จอะไรเสร็จคือเตรียมของเสร็จแล้วทุกคนก็จะต้องไปเข้าโบสถ์เวียนเทียน เป็นการทำพิธีของเขาเป็นการจบพิธีในวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ทำบุญ
อืม
แล้วก็จะเวียนเทียนวิสาขะอีกรอบหนึ่ง แต่คนที่อยู่ในพิธีพวกนี้ก็จะต้องไปเวียนเทียนด้วยเย็นเนี้ยเย็น
อืม เวียนเทียนพรุ่งนี้ใช่ไหม
เวียนเทียนพรุ่งนี้แต่คนที่ทำพิธีวันนี้ก็จะเข้าโบสถ์วันนี้ด้วย วันเนี้ย เขาจะมีพิธีสวดพิธีอะไร ก็จะเป็นพิธีโบราณ
หม้ออาหารนะคะ ตีระนาดตีกลองนะคะกวนข้าวทิพย์กัน อันนี้คือเรือเล็กๆนี่คือแข่งเรือเหรอ
ไม่ใช่ แต่ก่อนเนี้ยพระออกบิณฑบาตทางเรือ
อ๋อพระออกบิณฑบาตทางเรือเรือเลยเยอะนะคะทุกคน ที่วัดโตนดอยุธยาค่ะ ศาลา100 ปี 2529ต้นตะเคียน อ๋อต้นยาง พี่พิมพ์ พามาหาหลวงพ่อ
ที่เอาเงินมาถวายทำบุญข้าวทิพย์ เพิ่งมีเวลา ไหนๆมาทำบุญแล้ว อ่ะทำบุญด้วยกัน
อาจจะ สาธุร่วมบุญด้วยกัน
ค่ะ
มีความสุขความเจริญกันนะ
จะบอกว่าขอพิเศษสองที่จะเอาไปถวายวัดสแกที่เราขอ
พระไตร
วัดสแกที่เราขออะไรเข้ามานะผ้าไตรเข้ามา
พระไตร
โบสถ์เก่าโบสถ์เก่าแก่เลย
อืม
แต่เขาไม่ได้เปิดไง
อ๋อ โบสถ์เก่าไม่ได้เปิด ไม่ที่รู
คือเขาจะเปิด้
ว่าโบสถ์เก่าเพราะอะไรหลังคาไง
เขาจะเปิดเฉพาะมีงานบวช
อ๋อ เปิดเฉพาะที่มีงานบวชเท่านั้น มีสีสดเลย
แหมว่าจะไปพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อยู่ข้างบนศาลานู้น ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง จะไปกวนข้าวทิพย์ต่อนะคะ เอาเงินไปถวาย มารอบนี้เดินอ้อม โอ้นี่เลี้ยงปลาด้วยเหรอ
ใช่
ร่มรื่นเนาะอันนี้อนุรักษ์ไว้เลยอ่ะ ศาลาไม้อนุรักษ์ไว้
หลวงนะ
กราบนมัสการจ้า
หลวงนะเจ้าอาวาส
จ้า
แม่ไม่ได้มาแม่ไม่ค่อยสบายหนูมาจากบางปะอินเอาเงินมาทำบุญถวายก็เมื่อกี้ไม่เห็นหลวงนะถวายกับพระอาร์ตไปแล้วส่งรายชื่อไปเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายไม่ได้
ก็เลยอันนี้น้องในหมู่บ้านเขาไม่ใช่คนอยุธยา
ไม่มาช่วยเขากวนได้
ใช่เขาไม่เคยเห็นพิธีกวนบ้านเรา
บ้านเราไม่ ที่อื่นเมื่อกี้ พวกโรงแรมมาจากสงขลาถามว่าบ้านเขามีไหมบอกไม่มี
อ่าฮะ ไม่มีไม่มีแต่บ้านเราแล้วก็
ไม่มี
ใช่
เลยเมื่อกี้นี้ขอพระอาร์ตไปว่าขอพิเศษอีก2 ชุดจะไปถวายวัดสแกที่ท่านฝากทำบุญผ้าไตรมาอีก2 ผืนจะไปถวายเจ้าอาวาสแล้วก็หลวงอาวัดสแกเขาทำบุญที่วัดสแก บอกหลวงบอกท่านอาร์ตไว้แล้ว
เคยได้ยินแต่ว่า
อันนี้ของจริงเลย
ไม่ แต่ว่าโอ้โหลงมาหอมมากเลยนะแต่ว่าตอนที่หนูเดินมารอบแรกอะตรงนู้นอะขนลุกเลย
เออวัดเนี้ยแปลก
จริงๆ
พี่
แสดงว่านี่
แต่ก่อนเนี้ยมีชมพู่มะเหมี่ยวอ่ะ
เนี่ยพอพูดเอาอีกแล้ว
พี่มาขึ้นต้นชมพู่มะเหมี่ยวอ่ะตอนเล็กๆอ่ะตอนเด็กๆเลย
อ่า
มา
อันนี้สำหรับองค์หนึ่งองค์หนึ่งแล้วนั่นหนูติดใจมากเลย
เขาเรียกเรือบด
ชอบ
เรือบดโบราณ
เรืออะไรนะเรือบด
เรือบดใช่คือถ้านั่งไม่เป็นนี่รถบ้านเปียก
อืม มาแล้วฝนตกได้กวนข้าวทิพย์แล้ว มารถพี่พิมพ์ ฝนตกแล้วแววน้อยกับพี่พิมพ์กลับกันก่อนแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะแวะวัดกลาง
ฝนตก เดี๋ยวจะแวะทำบุญต่อที่วัดกลางค่ะ โรงเรียนเก่า
โรงเรียนวัดตโนด
ยังเป็น
อาคารไม้อยู่เลย
อาคารไม้อยู่เลย วัดตโนดนครหลวงจังหวัดอยุธยา ฝั่งนี้มีถึงม.6
อันนี้โรงเรียนมัธยม
โรงเรียนมัธยม อันนี้ก็มัธยมใช่ไหม
ใช่ค่ะมัธยม
นี่ โรงเรียนไม้อยู่เลยอ่ะ
อาคารเก่า
กลับแล้วฝนตกแล้วจ้า นี่คือทางออกวัด เรามากับฝนนะเนี่ย
ใช่ เย็นชุ่มฉ่ำ จะมาตกเลยตอนนี้แล้วคะจะแวะอีกวัดสองวัดเนี่ย
ว่าง
ตกก็ตกพรำๆพออย่าตกเยอะ